ที่เราจะต้องรีบมาใส่ใจเวลาที่ระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มไต่สูงหรือมีภาวะดื้อ Insulin เนี่ยก็คือเรื่องนี้นะคะให้ไปทำ 4-4-12 นะกิน low carb กิน good fat นะอันนี้เป็นวิธีที่จะแบบเป็นคำตอบนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็วันนี้เราคุยกันเรื่องของอาหารเสริมที่มันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาล ตัวแรกที่จะเป็นประโยชน์ในคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของอาหารเสริมสำหรับคนดื้อ Insulin และคนที่ตัดสินใจจะเป็นเบาหวานนะคะนะวันนี้หมอจะมาสรุปรวบยอดให้ฟังนะคะว่าคนที่แบบมีภาวะดื้อ Insulin ก็จะนำมาซึ่งเรื่องความอ้วนมันก็จะพ่วงมาด้วยความแก่ของเซลล์แล้วก็ผลเลือดน้ำตาลเพิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าผลเลือดนะมีน้ำตาลในเลือด fasting blood sugar มากกว่า100ก็คือแนะนำเรื่องของอาหารเสริมที่เราจะคุยกันวันนี้นะหรือ HbA1c ถ้ามากกว่า 5.5 ก็เริ่มใช้ได้นะคะคือผลเลือดแบบนี้ยังไม่เป็นเบาหวานเบาหวานก็คือเมื่อ fasting blood sugar หรือระดับน้ำตาลในเลือดมันเกิน 126 ถึงจะเป็นเบาหวานแต่บางคนไม่ถึงไงแต่มันก็เกิน100หรือ HbA1c นี่ค่าน้ำตาลสะสมถ้ามันเกิน 6.5 นี่ก็คือเบาหวานไงแต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ได้ถึง 6.5 แต่แบบมันเกิน 5.5 ไปแล้วหรือบางคน 6 ใจเย็นไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ต้องทำบางสิ่งบางอย่างก็ 4-4-12LCGF โอเคไหมก่อนเลยอย่างแรกนะคะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าผลเลือดแบบนี้ผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายเวลาที่เราเกิดภาวะดื้อ Insulin เนี่ยสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดคือความเสียหายต่อหลอดเลือดนะคะมันจะทำให้หลอดเลือดแดงในร่างกายเนี่ยนะหลอดเลือดแดงเสื่อมนี่คือข้อเสียหลักเลยนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้อันแรกที่มันจะเริ่มเสื่อมเลยมันจะเริ่มเสื่อมจากหลอดเลือดแดงเส้นเล็กๆอยู่ที่ไหนบ้าง 1 ตาก็จะมีปัญหาเรื่องการมองเห็น 2 หลอดเลือดแดงเส้นเล็กๆอยู่ในไหนอีกอยู่ที่ไตค่ะค่าไตจะขึ้นละ 3 สมองของเราเนี่ยเวลาที่น้ำตาลในเลือดมันขึ้นสูงน้ำตาลเนี่ยเป็นสารอาหารเดียวที่แบบผ่านเข้าสู่สมองได้แบบสบายมากเพราะสมองเราเนี่ย 25% จะต้องได้รับพลังงานจากน้ำตาลแต่ทีนี้ประเด็นคือถ้าน้ำตาลมันสูงสูงเกินค่าปกติเนี่ยมันก็จะไปที่สมองมากๆเพราะฉะนั้นสมองเราก็ถูกแช่อิ่มไปด้วยมันก็จะทำให้เกิดภาวะโปรตีนตกตะกอนในเนื้อสมองด้วยแล้วก็หลอดเลือดในสมองมันก็จะมีผลด้วยแต่ว่าวันนี้เรากำลังคุยถึงว่าก็ยังไม่ได้เป็นเบาหวานหรอกแต่ว่าอวัยวะสำคัญที่มันจะเกี่ยวข้องแล้วเริ่มโดนก่อนเลยก็คือ3ตัวนี้มาดูเส้นใหญ่ที่จะโดนนะก็คือหลอดเลือดแดงเส้นใหญ่ก็คือหลอดเลือดที่หัวใจ 2 ก็สมองเหมือนกันอันนี้เป็นสโตรกก็คือตีบแตกตันเหมือนกันแล้วก็อันที่3ก็คือเป็นเส้นเลือดที่ขานะคะอาการสังเกตง่ายๆเดินนานๆจะปวดน่องปวดแบบขาเย็นนะคะเลือดไม่ไปเลี้ยงแต่ว่าอันนี้สิ่งที่จะไปก่อนก็คือหลอดเลือดเส้นเล็กๆนั้นวันนี้ก็คือสรุปว่าที่เราจะต้องรีบมาใส่ใจเวลาที่ระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มไต่สูงหรือมีภาวะดื้อ Insulin เนี่ยก็คือเรื่องนี้นะคะให้ไปทำ 4-4-12 4-4-12 นะกิน low carb กิน good fat นะอันนี้เป็นวิธีที่จะแบบเป็นคำตอบนะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็วันนี้เราคุยกันเรื่องของอาหารเสริมที่มันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาล ตัวแรกที่จะเป็นประโยชน์ในคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะอันแรกก็คือวิตามินดีคือวิตามินดีมันไม่ได้ไปช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยตรงไม่ใช่แบบนั้นแต่วิตามินดีมันจะไป action ในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงในเรื่องของภูมิต้านทานโดยรวมตัวนี้มันจะเพิ่ม2อย่างเพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็เพิ่มความไว Insulin ต้องเป็นวิตามิน D3 นะอันที่2ก็คือตัว resveratrol นะคะกลไกของตัว resveratrol เนี่ยนะมันจะไปกระตุ้นจีนตัวหนึ่งในร่างกายนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะตัวนี้ด้วยกลไก pathway เดียวกันเนี่ยมันจะไปยับยั้ง mTOR โปรตีนอีกอันตัวนี้มันก็เป็นกลไกเดียวกันกับที่พูดถึงนะคะในเรื่องของการกระตุ้นตัวจีนก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นตัว resveratrol มันมีประโยชน์หลายอย่างนะมันเป็นตัว super antioxidant ก็จะไปลดในเรื่องของภาวะการถูกทำลายที่หลอดเลือดแดงเพราะฉะนั้นตัว resveratrol เนี่ยนะคะก็จะแนะนำนะคะในคนที่มี HbA1c เกิน 5.5 อันที่ 3 ก็คือตัว CoQ10 นะมันไม่ได้เป็น ตัวที่จะมาช่วยลดเรื่องของน้ำตาลโดยตรงหรอกนะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่เป็นโคเอนไซม์ในการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะทำให้กล้ามเนื้อเราทำงานได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นตัว CoQ10 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญในคนที่แบบเริ่มมีระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงนะคะ 4 นะขมิ้นชันตัวนี้เป็นตัวลด inflammation นะคะลดการอักเสบเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดนะคะอย่างขมิ้นชัน resveratrol อย่างเงี้ยนะคะก็เป็นตัวที่แบบช่วยได้เยอะมากแล้วอะนะในคนที่แบบน้ำตาลในเลือดสูงเพราะฉะนั้นมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดไม่พังในกลุ่มของอาหารเสริมมันก็จะมีบทบาทในการที่จะมา support เราช่วงแรกนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยนะคะค่อยไปเพิ่ม intensity ช่วงหลังๆหมายความว่าถ้าอยากจะออกเนี่ยก็คือให้ไปคุ้นเคยกับการใส่รองเท้าเดินเปลี่ยนชุดเดินเวลาที่เราแบบให้มันมีการเปลี่ยนที่จะทำให้แบบเรามีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาแต่ ความหนักของการออกกำลังกายค่อยไปใส่หลังจากที่น้ำหนักตัวเราอ่ะมันเริ่มเบาเนื้อเบาตัวลงเนี่ยความแรงมันก็จะมากขึ้นได้ใช่ไหมคะโอเคนะจ๊ะเราก็จะมาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน